โอเคครับ ส่งงานกันแล้วครับ มาดู system ทั้งหมดเลย เดี๋ยวนะแนะนำให้ว่าในชุดนี้ 25,900 บาท มีอะไรกันบ้าง มาดูครับ โอเค เริ่มที่แผงประตูก่อนเลย 6644 ฮะ ที่เราคุ้นเคยฮะ หุ้มสีดำล้วน แผงประตูหน้าเลือกใช้ไฟเป็น Ice Blue ฮะ นี่ครับผม เป็นตู้ bandpass โชว์ท้ายดอก 10 นิ้ว 156 ครับ โครงหล่อแม่เหล็ก 2 ก้อนฮะ คันนี้แตกต่างจากคันอื่นๆที่เราแจ้งไว้นะฮะ กระบะแอมยาวตลอดนะฮะ 1 service ง่าย 2 โชว์ power ด้วยฮะ ไม่ต้องซ่อนใต้เบาะนะครับ ยกขึ้นมาข้างบนเลยนะครับ เริ่มที่ 4 Channel Class D ขับแผงประตูและแผงหลัง 6644 ทั้งหมด 16 ดอกนะครับ สำรองไฟด้วย RX 1 ล้านไมโครฮะ Power ตัวใหญ่กาเทีย GT 781 ครับทำหน้าที่ขับ sub 10 นิ้ว 156 แม่เหล็ก 2 ก้อนครับผม ส่วนแผงหลังเลือกใช้ไฟสีชมพูล้วนเลยนะครับ สวยงามไปอีกแบบหนึ่งฮะ ได้สไตล์ two-tone นะครับ ดังทุกดอก ดังทุกดอกฮะ 6 นิ้ว 6 นิ้วฮะ 6 นิ้ว 6 นิ้ว 4 นิ้ว 4 นิ้ว และ 4 นิ้ว 4 นิ้วฮะ แผงหลัง 6 นิ้ว 4 ดอก tweeter 4 ดอกฮะ แผงประตูเช่นกันครับ 6644 ฮะ เพราะฉะนั้น Power Amp Class D 4 Channel ทำหน้าที่ขับ 6 นิ้ว 8 ดอก tweeter อีก 8 ดอกครับ รวมทั้งหมดแล้ว 16 ดอกฮะ ขอบคุณ FC นครพนมครับ หัวเดี่ยวตอนเดียวคันนี้ฮะ เดี๋ยวเรามาดูงานเข้าฟิวส์ฮะ เข้าฟิวส์เป็นกระบอกฟิวส์จากไฮลิงนะครับ เก็บงานเรียบร้อยนะครับ A1 และ A2 บ่งบอกถึง power ตัวที่ 1 และ power ตัวที่ 2 ฮะ อันนี้ใบงานนะครับ น้องวิ่งไกลจากนี่ครับสกลนครฮะ โอเค เน้นงานสวยเสียงดีฮะ คมชัดนะครับ ดังทุกดอกนะครับ ไม่ได้ต่อหลอกไว้นะฮะ โอเค ขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับ นี่ครับตัวเก่งของเรา YSK 4 Channel Class D ฮะ ดูนะฮะด้านล่างไม่ได้เก็บอะไรเลยนะครับ โล่งๆเลยฮะเก็บแม่แรงได้นะฮะ กระบะแอมเปิดยาวแบบนี้ฮะคันแรกครับ นี่ฮะพับเบาะนั่งได้จริงๆฮะ โอเคเลยครับสำหรับใครที่ใช้กระบะตอนเดียวอยู่นะฮะมีความสนใจที่จะติดตั้งนะครับ ชุดนี้สอบถามเพิ่มเติม ช่องทาง Facebook แฟนเพจแต่งรถน้าแด่มเพชรบูรณ์รวมถึง YouTube Studio ฮะขอบคุณ FC ทุกท่านพี่น้องทุกคนนะที่ติดตามรับชมด้วยดีเสมอมาฮะขอบคุณอีกครั้งหนึ่งครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะฮะ เจอกันคลิปต่อไป สวัสดีครับ